มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบียร์ เดอะวอยซ์โชว์เต้นเขย่าบั้นท้าย มิวายเจอแซะแรง ก้าวข้ามดราม่าต่างๆ เดินหน้าทำงานต่อไปสำหรับเบียร์ เดอะวอยซ์ท่ามกลางกำลังใจมากมาย แต่ก็มิวายเจอแซะอยู่เรื่อยๆ จากชาวเน็ต ซึ่งเธอเองเคลื่อนไหวโพสต์ภาพหรือว่าคลิปต่างๆ ล่าสุดเธอเองโพสต์คลิปเต้นเขย่าบั้นท้าย ลงอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้หลายคนต่างมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและมีบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เช่น น่ารักมากเสียดายไม่มีศีลธรรม เอาง่ายแบบเตือนสติ คือถ้าไม่ชอบก็แค่ผ่าน หรือถ้าเกลียดก็ unfollow ไม่จำเป็นต้องมาแซะหรือสร้างความเกลียดชัง คนเราผิดพลาดกันได้นะครับ อะไรของคุณอีกเนี่ย หงร่อนมังกรรำ น่ารัก ชอบ คนแบบทำอะไรก็น่ารัก น่ารักเสมอค่ะ ชอบ น่ารักที่สุด ใครว่าใครแซะอะไรเธอ ก็เล่นงานมันได้เลยค่ะ ฉันละชอบ ที่เธอเป็นนักสู้ สู้ต่อไปนะครับ อย่าไปยอม และนี่คือข้อความบางส่วนนะคะเบียร์ เดอะวอยซ์โชว์เต้นเขย่าบั้นท้ายมิวายเจอแซะแรง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ